สรุปสรุปแล้วคือไม่ไม่มีปัดตัดต่อเลยนี่ของจริงของจริง
ก็ก็บอกว่าแท้จริงแล้วเขาไม่ได้มาทำเพื่อให้ดูว่าต้นนู้นดีต้นนี้ดี
อ่า
แต่ก็มาดูว่า
แต่ว่าใช้
มาดูผลิตภัณฑ์เขาว่าใช้แล้วมันเกิดอาการอะไรขึ้น
ผลิตภัณฑ์ อ่า อ่า
เป็นยังไงบ้าง
มัน มันได้ผลอย่างยังไงเนาะเออ
เออแต่พอทำไปแล้วมัน มันเป็นเรื่องจริงอ่ะ มันไม่ใช่การหลอกลวง
อ่า อ่า
ก็ให้เขามาสัมผัสของจริงดู
<laughs> นี่เป็นเป็นการยืนยัน เนาะว่า
เออ
ใช้ RD สองห้าห้าหนึ่งแล้วมันได้ผลเป็นแบบนี้อย่างที่เห็นนะ
เออ ใบเบยอะไรก็มันก็ดีอ่ะ
อย่างอย่างที่เห็น เออเออ เนี่ย
ถึงถึงจะแตกใบอ่อนแต่มันก็อยู่ได้ ไม่เป็นไรอ่ะ
ใช่เนี่ยครับ
ถ้ามีความสมบูรณ์นะนะ
อ่า
ลูกก็สมบูรณ์ใบก็สมบูรณ์
ลูกสมบูรณ์ สำคัญที่สุดคือประหยัด
ประหยัด
ประหยัด
ใช้
ประหยัดรายจ่าย
ใช้
ประหยัดต้น
ใช้ไม่เปลือง
อ่า
มันก็ดีกว่าเดิมอ่ะ
อ่า <laughs> แต่ยังแต่แต่ยัง
แต่ว่าถ้าจะจะให้ดีมากต้องปีหน้า
ต้องปีหน้าเนาะ
อ่าเพราะว่าทุเรียนสาว
อ๋อ อ๋อทุเรียนสาวครับ
ทุเรียนสาวที่เพิ่งออกใหม่มันก็เพิ่งออกลูกอ่ะ
อืม
แต่ถ้าปีหน้ามันออกปีนี้แล้วปีหน้าลูกมันก็จะดีกว่าเดิม
ใช่ใช่ใช่
อ่าลูกก็
อืม
ก็ได้มากกว่า
อืม
ปีที่แล้วมันมีแต่มันเหมือนว่ายังทรง
ยังยังไม่สมบูรณ์เต็มที่เนาะยังไม่สม
อ่าทรงจะเบี้ยวกว่านี้เยอะ
อ่า
แต่ปีนี้ทรงจะดี
ตรงจะดีกว่า
ลองไปทางนู้นนี่
อ่า ไป
แถวริมเนี่ย
ครับ
งอเงอะเนี่ยมันก็ดีกว่าปีที่แล้วอะ
อ่าลูกดกเนาะนี่
ลูกดกแล้วลูกก็ไม่
นี่ครับดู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 เงาะ
ลูกไม่เล็ก
เงาะ โอ้โห ดกมาก ดกดก
อ่า ดกกว่าปีที่แล้ว
ดกกว่าปีที่แล้ว
อ่า ลูกก็ดีกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วลูกมันจะเล็กกว่านี้นะ ปีนี้ลูกจะโตกว่า
อ๋อ อ๋ออืม สมบูรณ์
ทีนี้ก็รอแกประมาณสิ้นเดือนเนี้ยคงจะแดงแล้ว
อ๋อสิ้นอ๋อสิ้นเดือน อืม
ธรรมดามันก็มีลูกแต่มันมีไม่ดกเท่านี้
อ๋อ
ปีนี้จะดกกว่า
ครับ คือสรุป
แต่ แต่ทุเรียนน่ะมันก็ สมบูรณ์ทุกต้นอ่ะ
ทุกต้นเลยเนาะ
อ่า
จากจากจากเมื่อก่อนที่ยังที่ยังไม่ได้ใช้ อาร์ ดี เป็นไงเทียบ
ที่มันแช่ดีบางทีต้นมันก็จะเป็นแผล ต้นเน่าต้นเปื่อยมั่ง
อ่า อ่า
มันทำให้ต้นไม่สมบูรณ์ลูกก็เลยไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์ อ่า
เนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ฉีด ใบฉีดลูกอย่างเดียวนะ เรายังใช้ฉีดโคนด้วย
อ่า ถูกอ่าครับ
โคนอ่ะ
ฉีดโคนต้นฉีดลำต้นอ่าฉีดขึ้นไปเลย
เออ ฉีดก่อนที่เป็นลูกอ่ะ
ครับ
ลูกก่อนเป็นลูกใหญ่อ่ะ เราก็ฉีดร้อยซีซีเลย
อ่า ใช่ อ่า
มันแทนยาเชื้อรา
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันทำให้รากสมบูรณ์ พอรากสมบูรณ์แล้วใบก็สมบูรณ์ต้นก็สมบูรณ์ตาม
รากสมบูรณ์ สมบูรณ์ใช่ต้นก็สมบูรณ์ใช่มันจะไม่โทรม
อืม
อืม
ถึงหมดลูกแต่ก็ต้นก็ไม่โทรม
ไม่โทรมครับนี่ก็
อา
เราสอยหมดไปแล้วก็ต้นใบก็แตกนั่นใหม่มันมัน
อา พอหมดลูกปุ๊บก็เอามาฉีดอีกก็แตกใบอ่อนทันที
ฉีดแตกใบอ่อนทันทีเลยนั่น
อืม เพราะมันมีความสมบูรณ์ของมันอยู่
อ่า อืมปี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 ที่แล้วที่ผ่านมาต้นนี้ยังนิดเดียวแล้วเนี่ย
ครึ่ง ครึ่งของอันเนี้ยจ้ะ
อ่าครึ่งของครึ่งนี้แหละเออ
ครึ่ง ครึ่งของต้นเนี้ย
อ่าตอนนี้ประมาณหกหกหกเจ็ดเมตรแล้วมั้งเนี่ย
แต่ ป ปีที่แล้วสูงประมาณ สาม เมตร
<laughs> เนาะเออปีนี้ประมาณเออ
แต่ปีนี้สูงขึ้นไปอีกเท่าตัว
อีกเท่าตัว
อา
อืมนี่ <laughs>
นี่ก็อีกไม่เกินอีก สอง ปีก็มี
อีกสองปีน่าจะได้แล้วเนาะอืม
เออ สอง ปีเราก็ได้ลูกแล้วเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูต้นอีกตรงนู้นหน่อยที่ไป ต้องไปอย่างว่าเลยเนาะถ้ามันไม่ได้ผลขึ้นมาแล้วก็กุ้มเลยเอ๊ะจะเอาอะไรดีอะไรดีใช้ตัวไหนดี ถึงมันถึงจะผลิตภัณฑ์มันถึงจะออกมาดี
อืม เนี่ยเดี๋ยวปีหน้ารุ่นเนี้ยจะมีลูกดีทั้งหมดเนี่ยเพราะมันเป็นรุ่นสาวอะ
ปีหน้าอ่าปีหน้านี่เพิ่ม อ๋อครับ อันนี้นี่กี่ปีนะที่ที่กำลังรุ่นสาวเนี่ย
แต่ปี อันนั้น ห้า ปี
ห้าปีเออเริ่มลูกแล้วเนาะ
แต่เหตุผลที่มันเป็นอย่างงั้นน่ะ ทีแรกมีต้นเงาะ มันก็เลยโดนเงาะเบียดแล้วก็
อ๋อ โดนงอเบียดอืม
อ่า แล้วพอเราเพิ่งเอาเงาะออกได้ปีหนึ่ง สอง ปี
อ่า
มันก็เริ่มดีขึ้น
ก็เริ่มดีขึ้นอืม
อาเดี๋ยวมันก็จะกลับมาสภาพให้เรา
ครับ
ได้ผลผลิตมันนั่นแหละ
อืม
เนี่ยมันก็คล้าย ๆ กันเนี่ยต้นนู้นก็มีเนี่ย
ครับต้นเหมือนเหมือนกันหมดเลยเนาะ
อืม
เออ
เหมือนกันทั้ง
อ่านี่อันนี้ไม่ไม่ใช่ภาพตัดต่ออันนี้อันนี้ของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> มาดูพื้นที่แล้วมาพิสูจน์แล้ว
เออไม่มีอะ มีคนลงมาดูพื้นที่แล้ว <chuckles> ก็ดูยูทูบก็
เนาะ
เอ๊ะ ทำไมเป็นภาพตัดต่อนะ มาดูที
<laughs> เออเออ
แต่พอ ไอ้คนที่เขาบอกว่าเขาใช้แล้วมัน มันไม่ได้ผลจริง ๆ อะ เราก็คุยกับเขานะ
อ่า
เขาบอกว่าเขาใช้ไปหน่อย บางทีใครว่าอะไรดีก็ตามไปหมดอะ
อ่าส่วนใหญ่เนาะอืมจะเป็นอย่างนั้น
เขาไม่ได้ลองไปจนถึงขั้วของมัน
อืม
ว่าแท้จริงแล้ว เหตุผลออกมายังไง
อ่า
ไม่ว่าใครว่าอะไรดีเอาหมด
อืม <laughs> อ่า
เราถามเขาอย่างงั้นน่ะนะเราเราก็สงสัย
ครับ
แต่นี้เราไม่ได้มั่ว <laughs> เรา
อ่า <laughs>
เราไม่ได้มั่ว
อันนี้เราใช้ของเราตลอดเนาะยืนยาว
อืมเราเราจะลองดูจนถึงขั้วของมัน
ใช่ จนจนถึงเลยนั่น
ถึงขั้วของมัน
มัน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 ถึงจะเห็นผล
อาว่า
มันต้องใช้ต่อเนื่องมันต้องใช้ต่อเนื่องไม่ใช่ใช้ครั้งสองครั้งแล้วโอ้ไม่เห็นผลไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่บางคนก็ใช้แล้ว
มัน
ไอ้คนนู้นก็ว่าไอ้นี่ดี อ้าว เดี๋ยวไปลองตัวใหม่อีกคนนี้ก็ว่าไอ้นี่ดี
อ่า อ่า
เดี๋ยวไปลองตัวใหม่อีก
อ่ามันก็ใช้
ไม่ได้ ล ลองดูอะ เออแท้จริงมันดีจริงไหม
อ่า
อะไรไหมเงี้ย
อ่า นั่น
แต่แท้จริงมันก็ดีนะ
<laughs> ดีครับ
ดีจริง
ครับ อันนี้ยอมรับแล้วเนาะ
ๆ ถ้าไม่ดีจริงเนี่ย
ครับ
ดูลำต้นเนี่ย เนี่ย
อ่า
เนี่ย แต่เวลามีลูกอะ เราก็ฉีดโคนด้วยนะ
ใช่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 
แต่ว่าทุเรียนน่ะ ปากของมันน่ะ อยู่ที่ราก
ใช่
ที่รับสารอาหารนะถ้าถ้า
มันหากิน ครับอยู่อยู่ที่รากอากาศเขา
ถ้ารากไม่แข็งแรงอะ ต้นจะไม่สามารถสมบูรณ์
ต้นไม่ไม่
อันเนี้ยไปถ่ายชัดๆดิเนี่ย
ใช่
ที่ลำต้นน่ะจะเขียวอึ้งเลยเนี่ย
อ่า อ่าใช่
แต่ทุเรียนมีลูกอะ ถ้าไม่สมบูรณ์จริงอะ ต้นไม่เขียวได้ขนาดนี้หรอก
อืม
อันเนี้ยต้นเขียวอึ้งเลยนะ
อ๋ออืมแสดงว่าต้นสมบูรณ์
ใช่
เนาะเออ
เพราะรากมันสมบูรณ์
รากสมบูรณ์อ๋อ
อะไรก็สมบูรณ์ไปหมดนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลูก เป็นใบเนี่ย ก็พัน ก็เป็นเป็นเหตุผลต่อเนื่องกันมา
เขียวหมดเลย อ่าลำต้นอ่า
มันมี
ตอนนี้ตอนนี้ประมาณประมาณกี่ลูกครับเนี่ยร้อย
ต้นนี้หนูนับได้
เป็นร้อยเนาะ
หกสิบสี่แต
หกสิบสี่อ่ะ
่
แต่รุ่นรุ่น
หนูตัดไปเจ็ดลูกแล้วนะ
อ๋อ
ตัดไปตอนวันที่สิบสามมาเจ็ดลูกแล้ว
อืม
เพราะมันมีผสมมาแค่เจ็ดลูก
อ๋อ
แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เออ สบายใจ
สบายใจ <laughs> ไม่เครียดเนาะไม่เครียดละ
<laughs> ไม่ เราไม่ต้องมาคอยสรรหา โอ้ย หนุ่มของใจกูจะไปเอาอะไรอีกวะ
เออ เออเออจะมาอะไรมาเสริมเติมแต่งก็ไม่ต้องเลยใช่
อืม แล้วไอ้ที่ไปเอามาใหม่มันจะได้ผลจริงไหมวะ
อ่า
อันนี้คือได้ผลจริงๆ
อันนี้ตัวเดียว สบายใจ <laughs> คือ
ใครไม่เชื่อก็มาดู
เออไม่ถ้าใครไม่เชื่อก็มาดูเอาที่
อ่าจน
เอาบอกบอกที่อยู่อีกทีนึงที่ที่ที่นี่ที่ไหนเนาะ
ก็มาที่วิ พี่วินัยเนี่ยแหละ
พี่วินัยเนาะที่กองดินเนี่ยนะเออที่กองดิน
อ่าแล้วพอมาเจอพี่วินัยแล้วพี่วินัยก็จะส่งมาที่นี่
กับเออ เออเพราะว่ามันเป็นสวนติดกันกับคุณวินัย
อ่า
นะเป็นเป็นคือ
มีทั้งหมดสี่สวนนั่นแหละ
สี่สวนติดติดกันอยู่
รวมถึง คุณประโยชน์เนี่ย สี่สวนอยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ย
อ่าอ่าลุงลุงโยชน์ก็อยู่ตรงนี้เองพื้นที่
เออ
<laughs> ของลุงโยชน์เป็นไงปีนี้
ก็ก็สวยเหมือนเดิม
จะสวยนะเหมือนเดิมเนาะเออ
แต่ลูกก็ได้มากกว่าเดิม จากปีที่แล้วก็ได้สองพันห้าร้อย
อ๋อ
ปีนี้เขามีถึง สามพันเจ็ดร้อย ลูกอะ
โอ้โห
เพราะว่าต้นมันโตขึ้นลูกมันก็มากขึ้น
นั่น ครับ อ่าได้ได้
แต่ความสมบูรณ์มันก็อยู่ที่ต้นนะ ถ้าต้นเป็นโรคเงี้ยมันก็มีลูกปีเดียวแล้วมันก็ตาย
ใช่ใช่ใช่ ถูก มันจะ
แล้วเราก็ไม่ได้ผลผลิตต่อ
อืม อ่า
อันนี้เราได้ต่อเนื่อง
อันนี้เราได้ต่อเนื่องมาเพิ่มขึ้นทุกปีเนาะอืม
อืม จากการที่เราใช้มาทั้งหมดสามปีเนี่ย เราก็ได้ต่อเนื่องมาทุกปี
สามปีอ่า อ่า
แต่ละปีมันก็
ก็
ปีนี้ได้เท่านี้ ปีหน้าก็ได้เพิ่มไปอีกเออไม่ได้หยุดที่ว่า
เพิ่มขึ้นไปอ่า คืออย่างน้อยๆจะประ
ยอดเดิม
มากกว่าเก่าไปไม่ต่ำกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆไม่ต่ำกว่านะ
ไม่ต่ำกว่า อ่า ใช่
<laughs> จะเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะเออ
ไม่ต่ำกว่า อืม ความสมบูรณ์อะไรทุกอย่างมันก็ดีไปหมด
ใช่ใช่อืม
ต้นสมบูรณ์
ครับ
ลูกต้นมันสมบูรณ์ ลูกก็สมบูรณ์ ใบก็สมบูรณ์
อ่า ใบสมบูรณ์ทุกอย่าง
เวลาหมดลูกแล้วพร้อมที่จะแตกใบอ่อนได้เลย
อ่า
ไม่ชะงัก
ใช่ใช่
ถ้ามันไม่
พอเนี่ยเขาพอเนี่ยดูถ้าเดี๋ยวตัดหมดลูกใบ <laughs> โอ้โหพึบ
อ่า
<laughs> ใบพึบเลยเนี่ยเนี่ยเริ่มเริ่มแตก
ใบ ใบก็ดีขึ้นนะ
ครับอืม
แล้วเราก็ไม่มาเครียดตั้งก่อน พอตัดลูกเสร็จใบก็เป็นเนี้ยไม่ฝาด
<laughs>
จะให้แตกใบอ่อนใหม่ก็ไม่แตก
อืม อ่า
ตอนเนี้ยแตก
ตอนนี้
แตก แตกแตกสม่ำเสมอ
ตอนนี้ตอนนี้พร้อมเลย
<chuckles>
<laughs> ทั้งลูกทั้งใบ <laughs> อ่าสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณบุ๋มนะครับที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ให้โอกาสได้มาติดตามผลการใช้ อาร์ ดี กันเนาะ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ก็ยืนยันกันแล้วว่า <coughs> ผลิตผลออกมาเป็นที่น่าพอใจ
อาพอใจ
นะเป็นพอพอใจเนาะครับอ่า
ถ้าไม่เชื่อก็ต้องลองใช้ดู
อ่าถ้าไม่เชื่อก็ลองใช้ดูหรือว่าหรือว่ามาดูมาดูของจริงแล้วที่นี่เลยนะไม่มีไม่ไม่มีการตัดต่อตรงนี้ <laughs> อ่านี่นี่อันนี้พื้นที่จริง
อา ไม่ตัดต่อเป็นของจริง บางคนก็บอกเลือกเฉพาะต้นสวย ๆ เราไม่มีต้นสวย
เออ
ๆ ให้คุณเลือกอะ
ไม่ไม่มีเรื่องนะครับนี่มันสวยทุกต้น
มาดูแล้วมัน
<laughs>
มันเป็นเนื้อเดียวกัน
อ่าอ่าใช่
แต่คนที่เขามาดูเขาก็บอกว่ามันเนื้อเดียวกันไม่ได้ตัดต่อ
อ่าใช่นี่นะ
จากการสงสัยที่เขาเข้ามาดูเขาบอกว่ามันเป็นภาพตัดต่อ
อ่า
แต่พอมาได้คุยกับเจ้าของสวนแล้วมาสัมผัสของ
อ่า
ลงพื้นที่แล้วก็บอกว่ามันไม่ได้ตัดต่อ มันเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมด
<laughs> มันเป็นเนื้อเดียวกัน <laughs> ใช่
แล้วคนที่มาถ่ายทำนี่เขาก็ไม่ได้ถ่ายทำเพื่ออะไร เขาถ่ายทำเพื่อผลิตภัณฑ์เขา
อ่า เมื่อมาติด มาติดตามผล
เออมาติดตาม
อ่าติดตามผลกันตอนนี้เพิ่งเพิ่งมีปีแรก
อา
อันนี้นี่ทุเรียนอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้ประมาณ ห้า ปี
ห้าปีอ๋อ
เนี่ยมีปีแรกแต่ลูกก็โอเค
แต่ลูกก็โอเคเลยเนาะ
เออไม่เป็นไอ้เข้โขงอะ
อืม อ่า
แต่ว่ามันน้อยลูกมันจะเป็น
อ่า
แต่นี่ลูกมันสมบูรณ์
อ่า
อันเนี้ยปีที่แล้วอะมีได้แปดลูก แต่ปีเนี้ยมีเจ็ดสิบ
อ๋อ <laughs> อ๋อปีแล้วมีแปด
เออ ปีที่แล้วมีแค่แปดลูกเองปีเนี้ยมีเจ็ดสิบ
อ่าปีนี้ อ่าปี ปีนี้เจ็ดสิบลูกเลย
เนี่ยหนูนับเนี่ยมีเจ็ดสิบสี่ลูก
เจ็ดสิบสี่
เออ
โอ้จากจากแปดนะ
จากแปดลูก
จากแปดลูกไปเจ็ดสิบสี่ลูก
อืม
<laughs> หลายเท่าตัว
เนี่ย ดูแล้วลูกอะทรงไม่มีขี้เหร่นะ
แล้วลูกอ่า อ่า ทรงสวย
ทรง
ทรงสวยก็โอ้ใช้ได้เลย
ทรงเออ
อืมนี่ขนาดผ่านผ่านร้อนผ่านหนาวมามาช่วง <laughs> ช่วงช่วงมรสุมมันเนาะก็
ปีนี้ปัญหามันจะมีเยอะหน่อยตรงที่ว่ามาฝนมันจะตก
อ่าฝนตก
ฝนตกบางคนยับใบอ่อน ยับยั้งใบอ่อนไม่อยู่
อ่า
แต่อันนี้มันไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาอะไรอืม
อืม เราก็ใส่ปุ๋ยด้วยฉีดยาด้วยมันก็อยู่ได้
ครับ
พออยู่ได้ลูกก็อยู่ได้
ลูกก็อยู่ได้
อืม
<coughs>
ปีนี้ต้นนี้
ปีนี้
อ่า ต้นเนี้ยปีที่แล้วมีแปดลูก
<laughs> ไม่ใช่ ปีที่แล้วมีแปดโอ้โห
แต่เป็นไอ้เข้ไอ้โขงหมด
เป็นไอ้เข้โขงอ๋อ
ก็เพิ่งหัดมีปีแรกอะ แต่ปีนี้มีได้ถึงเจ็ดสิบสี่
อืม เจ็ดสิบสี่
อืม
โอ้โห
เนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ปีที่แล้วก็มีหลายลูก
<laughs> อ๋อ
ปีนี้ก็ยังคงสภาพเดิมอยู่นะ
อ่าอันนี้ถือว่าเสมอต้นเสมอปลาย
อ่า
<laughs>
แต่อีกข้างเนี้ยที่มันใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวปีหน้ามันจะมีเพิ่ม
ปีมีอ่านี่เขาเริ่มเริ่มแล้วเนาะ
อืม
เริ่มออกเริ่มออกเริ่มออกลูก
เนี่ย เพิ่งจะเริ่มปีดอกอะไรเนี่ย
อืม อ่าอ่า
เดี๋ยวปีหน้าจะดี
อืม
เนี่ยต้นเนี้ยก็สมบูรณ์เหมือนเดิม
อ่าสมบูรณ์โอ้ลูกสวยเหมือนกัน
บางคนก็หาว่าเอ๊ะมันเป็นภาพตัดต่อว่ามีคนเคยมาดูที่สวนเมื่อปีเนี้ย
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาดูใน วีดี
อ๋อนู้น
อาร์ ไปแล้ว เพราะว่าสงสัย
อ่า <laughs> สงสัยเอ๊ะติดตัดต่อหรือเปล่าวะ
เพราะว่าเป็นภาพตัดต่อหรือเปล่า
<laughs> เรามาดูเลยมาดู
เขาเลยมาสัมผัสที่สวนจริงๆ
ต้นจริง อ่า แล้วสรุปเขาว่าไง
เขาว่าแท้จริงไม่ใช่ ภาพตัดต่อมันเป็นของจริง
อ่า อ่านี่มันของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
ของจริงที่เขามาดูคือหมายความว่ามันเหมือนกันกับที่ถ่าย YouTube อะ
<laughs> อ่า
ไม่ได้เป็นภาพตัดต่อ
<laughs> อ่า ตอน
เหตุผลที่คนลงมาในพื้นที่ เพราะว่าเขาคิดว่าเป็นภาพตัดต่อเลือกถ่ายเฉพาะต้นที่สวย
อ่า อ่า แต่นี่มัน
แต่แท้จริงไม่ใช่อ่ะ
อันนี้มันสวยทั้งสวนเลย
เขาบอกมันเหมือนกัน
อ่า <laughs> เหมือนกัน <laughs> อ่า
เหมือนกัน <laughs> คนมาดูก็บอกเหมือนกัน
อ่าหลังการใช้แล้วเป็นยังไง มันดีขึ้นไหมเออเจริญเติบโตแบบไหน
ก่อนที่จะใช้แล้วอาการยังไง หลังใช้แล้วเป็นยังไง
ใช่ใช่ก่อนใช้หลังใช้เรามาติดตามกันนะครับ ก็ยังไงถ้างั้นก็มีมีเบอร์โทรศัพท์ใช้ติดต่อมา
ของหนูไม่ชัวร์เพราะหนู
ไม่ชัวร์ <laughs> ครับครับ
<chuckles> หนูไปขายผัก เอาของคุณนั่นแหละ
ครับครับสำหรับท่านที่สนใจ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะครับโทรหาผมผมณัฐวุฒินะครับ เบอร์ศูนย์ แปด หก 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 หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า หนึ่งนะครับติดต่อได้ตลอดเวลาผมรับส่งส่งให้ทั่วประเทศเลยอ่าไม่ต้องกลัวว่า
อ่า
สั่งวันนี้ปุ๊บไปเกินสองวันถึง
ค่ะ รับประกันว่าถึงแน่ๆ
<laughs> ครับ ถึงแน่
แล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ไม่ ไม่
ๆรับรองคุณภาพเนาะรับรองคุณภาพ
อ่า แล้วก็คุณภาพเขาได้ผลจริงๆ
อ่า ครับ เดี๋ยวอนาคตต่อไปเนี่ยก็ของบริษัทเนี่ยเราก็จะมีโดรน มีโดรนนะ ตัวโดรนเช่นพ่น
เดี๋ยวต้องมาทดลอง
อ่าพ่นทั่วทั่วประเทศเลย นะ
หมายถึง
หมายถึง รับฉีดฉีดฉีด
อ๋อรับฉีด
ฉีด <laughs> ทั้ง
รับฉีดต้นไม้
ครับต้นไม้ทั้งอ้อยทั้งนาทั้ง มันสำปะหลังอะไรเนี่ย
แต่เราใช้โดรน
เราใช้โดรนฉีดให้เขาเลย
โอ
เออฉีดเลย
้ อนาคตยังเทคโนโลยีอันกว้างไกล
อนาคตอนาคต อ่า ใช่ใช่ แต่
สมัยใหม่ขึ้น
อ่ามันก็เนาะอย่างทำนาทำไร่ทำสวนนี่เดี๋ยวนี้คนมัน หาฉีดยาก
แบบว่าหาแรงงาน
หาแรงงานยากเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้เราก็ปึ๊บเดียวมันก็ ประหยัดเวลาด้วยแล้วมันก็ได้ผลนะ
อืม
<laughs> อนาคตเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะถ่ายรีวิวให้ให้ให้เห็นกันให้ดูกันเพราะตอนนี้กำลังสั่งกันแล้วตอนนี้กำลังสั่งโดรนเพราะเพราะว่าเขา
อืม
บริษัทโดรนเนี่ยเขาดูผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างแล้วเขาเอาไปใช้แล้วเขามันไม่ประสบผลสำเร็จ
อืม
เขามาดูตัวนี้ตอนนี้เขาสนใจตัวนี้มากเพราะว่าไปฉีดไปทดลองฉีดแล้วเห็นผลจริง
อืม
เออเห็นผลจริง
เห็นในคุณ
<laughs> ตัวอาร์ดี สองห้าห้าหนึ่งเนี่ยเรา
ในคุณภาพของมัน
ครับครับพอฉีดไปปุ๊บมันจะมีการเปลี่ยนแปลงทันทีภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย จะแตกยอดขึ้นมาใหม่หมด <laughs> ให้ความสมบูรณ์แก่ทั้งทั้งพื้นดินทั้งน้ำทั้งอะไรต่อไปก็เราจะมีโครงการแบบ
ให้ความสมบูรณ์
ช่วยช่วยชาวบ้านเนาะไอ้ที่แบบพื้นดิน ไอ้กรดด่าง มัน
พอจะมีปัญหาสภาพพื้นดิน
อ่าเรา มี มีสภาพอะไรพวกน้ำพวกอะไรเหม็นเน่าเป็นอะไรพวกนี้เราก็จะไปช่วย ไปช่วยชาวบ้านอ่าไปไปทำให้เขาฟรีอ่ะ
อืม
<laughs> เนาะสาธารณประโยชน์
โอ
จะไปช่วย้ครับครับเพื่อให้ เกษตรกรอยู่ดีกินดีกัน <laughs> มันเป็นเป็นนโยบาย
โอ้ค่ะ เป็นนโยบาย
นโยบายของบริษัทครับ
ค่ะ
เพื่อเพื่อให้ ชาวไร่ชาวนาเนี่ย ได้รับประโยชน์มากมากที่สุดอะพูดง่ายๆเนาะชาวชาวสวน นี่แหละ มันเป็น
เข้าเข้าไปถึง
ครับ
โก ก้นลึกของมัน
ใช่ใช่ใช่ คือเมื่อเมื่อก่อนนี่
แถวอันนี้บางคนก็ได้รู้จัก บางคนก็ไม่ได้รู้จัก
อ่า ใช่บางบางคนก็ยังไม่รู้จัก นั่นแหละ คือนโยบายคือต้องการเมื่อก่อนนี่เงินเข้ากระเป๋าพ่อค้าคนกลางไอ้หนุ่ยนี่เนาะ แต่นี่เรามีนโยบายคือเงินเข้ากระเป๋าพวกเกษตรกร
ค่ะ <chuckles>
<laughs> จะทำให้รวยเสมอภาคกัน
เราจะได้มีเงินเหลือไว้ใช้อย่างอื่นได้นอกจากการทำสวน
ให้อยู่ดีกินดี ใช่ใช่ใช่จะได้ ใช่จะได้อยู่ดีกินดีชาวไร่ชาวสวนชาวนาได้ได้หมดเนาะ
ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ